สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว network ทุกท่านนะครับ ที่กำลังขุดเหรียญ Pi Network อยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวแอดจะเอาภาพรูปตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับในข้อ 5 นะครับ ในข้อ 5 นะ ถ้าของเพื่อนๆขึ้นในข้อ 5 ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือทาง Pi Network นะครับเขาให้เราไปอัปเดตตัวรหัสผ่านใหม่นะครับ ไปอัปเดตรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็คือทำไมนะครับ Pi Network เขาถึงให้เรานะครับไปอัปเดตนะ อัปเดตตัวรหัสผ่านในข้อ 5 ใหม่ทำไมเขาถึงให้เราไปอัปเดตนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ คือมันมีสมาชิกนะครับที่ใช้บัญชี Pi Network หลายเครื่องนะครับ ใช้หลายเครื่องในบัญชีเดียว ก็คือโทรศัพท์ของเรานะใช้หลายเครื่องนะครับ ก็คือเราใช้โทรศัพท์หลายเครื่องในการดาวน์โหลดแอปลงนะครับ ลงในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ทีนี้ทางทีมหรือไอตัว AI มันจับนะครับ มันจับรู้ว่าบัญชีของเราเนี่ยใช้โทรศัพท์นี่หลายเครื่อง มันก็เลยมองว่าบัญชีของเราเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับ ทีนี้เขาก็เลยแจ้งให้เราเนี่ยไปอัปเดตรหัสผ่านใหม่นะครับผมก็คือป้องกันนะครับ ป้องกันการฉ้อโกงด้วยนะครับ ในการใช้บัญชีนะครับ บัญชีเดียวแต่ใช้หลาย Account นะครับ ใช้หลาย Account ปนกันนะครับ หลายๆเครื่องนะครับผม ทีนี้ใครที่กำลังมีปัญหาในข้อ 5 ในลักษณะนี้นะครับ มันจะขึ้นสีแดงนะครับ สีแดงแบบนี้เลยนะ สีแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วให้เรานะครับไปอัปเดตรหัสผ่านนะครับ ไปอัปเดตรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอเราอัปเดตรหัสผ่านนะครับ มันก็จะออกจากระบบทุกเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะมี100เครื่องนะครับ100เครื่อง1,000เครื่องนะ มันจะออกจากระบบหมดนะครับ แล้วมันจะใช้แค่เครื่องเดียวนะครับ มันจะใช้ตัว ID โทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ในเวียดนามนะ มันมีชาวเวียดนามที่เขาทำนะ ก็คือมันเป็นบัญชีส่วนใหญ่มันเป็นบัญชีปลอมนะครับ ซึ่งใช้หลาย Account นะครับ ใช้หลายเครื่องในการขุดเหรียญ Pi Network ทีนี้ AI มันกำลังไล่แบนอยู่นะครับ AI มันกำลังไล่แบนพวก Account ปลอมเหล่านี้ออกไปให้หมดอยู่นะครับ แล้วก็มันทำให้ระบบมันช้า ตอนนี้ก็ระบบตัวของ KYC ก็ยังช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักพักนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ มันจะเป็นสีเทานะครับ ข้อ 9 มันจะเป็นสีเทาในลักษณะนี้ นะครับ ถ้าเขาให้เราไปอัปเดตรหัสผ่าน ใหม่ ตัวข้อ 9 จะเป็นสีเทาในลักษณะนี้เลยนะครับ ข้อ 9 นะ จะเป็นสีเทาในลักษณะนี้เลย ทีนี้ นะครับ มันจะให้เรา ทำนะครับ ก็คือให้เราเนี่ย ยืนยันนะครับ ยืนยันเบอร์โทรของเรานะครับ ก็คือทำไมแอดถึงบอกว่าเบอร์โทรของเราสำคัญมากนะครับ ก็คืออย่าให้หายนะครับ รักษาเท่าชีวิตเลยนะครับ ก็คือเราใช้เบอร์นั้นห้ามหายห้ามหมดอายุนะครับ เราจะต้องต่ออายุตลอดเวลาเลย นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเลือกนะครับ เลือกประเทศก่อนนะ เลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา ไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ ใส่แค่ตัวเลข ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีเลขศูนย์นำหน้านะครับ จากนั้นนะครับมันจะให้ เราอัปเดตนะครับ ตัวของรหัสผ่าน ตัวของรหัสผ่านเนี่ยหน้าจอมันจะขึ้นอีกหน้าจอหนึ่งนะหน้าจอหนึ่งให้เราเนี่ย เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ มันจะมีให้ 8 ตัวอังกฤษนะครับ แล้วก็ 1 ตัวเลข ก็คือง่ายๆก็คือว่ามันจะมี ตัวใหญ่นะ ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ แล้วก็ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ แล้วก็รวมกับตัวเลขด้วยนะครับ ให้เราตั้ง นะครับ ให้มันยากๆหน่อยนะ ตั้งให้มันยากๆนะครับ ตัวของ รหัสผ่านนะ ทีนี้พอเราตั้งรหัสผ่านเสร็จปุ๊บ มันจะมีปุ่มให้เรากดนะครับ มันจะมีปุ่มให้เรากดยืนยันนะครับ ยืนยันรหัสผ่าน พอมีปุ่มยืนยันให้เรากดยืนยันตรงนั้นนะครับ ตรงยืนยันรหัสผ่านแล้ว มันก็จะขึ้น หน้าอีกหน้าหนึ่งมานะครับ ว่าให้เรายืนยันอีเมลอีกนะครับ ยืนยันอีเมล มันจะถามว่า อีเมลของเราเนี่ยใช่อีเมลตัวนี้ไหมนะครับ เราจะเอาอีเมลของคุณเนี่ยเอาไว้เพื่อที่จะ เอาไว้กู้คืนบัญชีของเรานะครับ ในอนาคต ถ้าเราใช้อีเมลที่เรายืนยันไปแล้วก็กดคำว่า yes นะครับ กดคำว่า yes ตรงนั้นมันจะเพราะว่า แอดไม่ได้แคปหน้าจอเอาไว้นะ ขั้นตอน ตรงขั้นตอนเปลี่ยนรหัสผ่านกับ ตัวอัปเดตนะครับ ตัวอีเมลนะครับ แอดไม่ได้ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ทีนี้ พอเรา อัปเดตตัวของรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยกับอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้มา มันก็จะขึ้นหน้านี้มาว่า รหัสผ่านอัปเดตแล้วนะครับรหัสผ่านของคุณได้รับ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับและบัญชีของคุณนะครับ ออกจากระบบในอุปกรณ์อื่นๆทั้งหมด ออกจากอุปกรณ์อื่นๆทั้งหมดเลยนะครับก็คือเราจะมีอุปกรณ์มือถือ100เครื่อง1,000เครื่องก็ตามนะครับมันจะออกจากระบบหมด แล้วใช้ แค่โทรศัพท์ เครื่องนี้เครื่องเดียวเครื่องที่เราเนี่ยใช้ในการยืนยันเท่านั้น นะครับก็คือมันจะมี IP ของโทรศัพท์เราอยู่ นะครับ ทีนี้ มันก็ให้เราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยพอเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในตรงข้อ9นะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะมันยังจะขึ้นเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังไม่ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับเพราะว่า ต้องรอให้ครบ14วันก่อนนะเพราะว่ามันจะมีการ โอนย้ายเหรียญนะครับไปที่ Mainnet เครือข่าย หลักของเรานะครับ ส่วนที่ของเพื่อนๆนะครับที่เลย14วันไปแล้วแต่ก็ยังนะครับยังไม่มีการโอนเหรียญเข้าไปที่กระเป๋าเครือข่ายหลักอันนี้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าของเพื่อนๆเนี่ยบางคนน่ะรอประมาณ2เดือนกว่าเลยนะครับถึงเข้านะเพราะว่ามันตามคิวนะครับถ้าคิวมันยาวเนี่ย มันก็จะต้องรอยาวหน่อยนะครับถ้าคิวแบบการโอนเหรียญไปที่เครือข่ายหลักถ้าคิวยาวเราต้องรอนานนะครับ ไหนๆก็ ถ้าเรารอนะครับตอนนี้ในประเทศไทยเราก็ยังไม่ได้มีการใช้เหรียญ Pi อย่างแพร่หลายนะก็คือ รอให้มันเปิดตัวของเครือข่าย Mainnet ก่อนนะครับ มันอาจจะมีการใช้ในประเทศไทยนี่เยอะขึ้นนะครับตอนนี้นี่ในประเทศไทยก็มีการเก็งกำไรกันในการซื้อขายกันนะครับซื้อขายตัวต่อตัวนะครับตัวต่อตัวกันเลยนะ ซื้อขายแบบแลกเปลี่ยนกันนะ แบบตัวต่อตัวกันนะครับมีอยู่นะครับแต่ส่วนราคาน่ะก็แล้วแต่เราจะตกลงกันนะครับ ความพอใจนะครับของแต่ละท่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า เครือข่ายของ Pi Network เนี่ยมันจะมีอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้นานๆนะครับเก็บเอาไว้เป็น ทรัพย์สินนะครับส่งต่อ ให้ลูกหลานเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็คือแอดมาอัปเดตตัว ตัวข้อ 5 นะครับที่ทาง Pi Network เนี่ยเขาให้เราไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ไปอัปเดตรหัสผ่านใหม่นะ ก็คือเขาจะถ้าเราใช้หลายเครื่องนะเขาจะลบออกให้หมดเลยนะครับ เครื่องไหนที่เราใช้อยู่นะครับหลายๆเครื่องนะครับเขาจะ ออกจากระบบนะครับ แล้วก็ ถ้าเครื่องนั้นออกจากระบบแล้วเราก็ลบแอปเหล่านั้นออกนะครับ จากเครื่องอื่นนะลบแอปออกจากเครื่องอื่น ห้ามใช้ในเครื่องอื่นปนกันนะครับ ใช้แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ นอกจากว่าโทรศัพท์เราพังนะโทรศัพท์เราพังแล้วเราจะเปลี่ยนเครื่องเท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนเครื่องเท่านั้นเอง แต่การเปลี่ยนเครื่อง ในกรณีที่โทรศัพท์เราพังแล้วเราเปลี่ยนเครื่องเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า เราได้อัปเดตตัวของรหัสผ่านใหม่แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบ ด้วยรหัสผ่านที่เราเปลี่ยนใหม่นั้นได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ